ไปต่อนะครับ bet 40 นั่นแหละครับสวยๆครับ เฮ้ย scatter 1ตัวนะครับผมยังมีลุ้นได้นะครับมีลุ้นได้อยู่นะครับผม scatter 1ตัว เอาดีนะครับผมไหลมา ไหลต่อนั่นแหละครับสวย นั่นแหละครับผม มาอีกมาอีกนะครับผมมาอีกมาอีกนะครับผมขอต่อขอต่อ นั่นแหละครับผมไหลมาอีกนะครับผมสวยๆนะครับผมมาเรื่อยๆนะครับเข้าเรื่อยๆนั่นแหละครับผม มาขอแบบแตกยับยับนะครับผมขอแตกยับยับนะครับเต็มหน้าจออะไรอย่างงี้นะฮะ มานะครับผม246ขึ้นไปนะครับ มาครับผม scatter 2ตัวแล้วตอนนี้นะครับนั่นแหละครับผม มีโอกาสลุ้นแล้วนะครับผม bet 40 บาทนะครับเพื่อนๆนะ นั่นแหละครับผม มาโอ้โหยังครับผมยัง มาครับผมเรียบร้อยนะครับผมเข้า scatter เลยฮะ มานั่นแหละครับผม feature เข้าต่อเรื่อยๆครับนั่นแหละครับโอ้โหนะครับบอกเลยว่าเกมนี้นะครับ feature นี่แบบว่า combo ไหลดีมากเลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับ Channel นะครับ BKL Slot นะครับวันนี้นะครับผมก็อยู่กันที่หน้าเกมนะครับผม Candy Burst นะครับวันนี้นะครับมีงบอยู่ที่200 บาทนะครับผม นะวันนี้ผมจะมาปั่น bet 40 บาทนะครับผม bet นะด้วยเทคนิค 33 นั่นเองนะครับผมคือนะครับนะก็คือปั่น bet 40 ไป 3 รอบนะครับ23 รอบ 12 บาท2 2 3 รอบนะครับผมมาเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเล่นเลยแล้วกันนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะฮะ
Okay.
ไปครับผม นั่นแหละครับ bet ที่2มานะครับมันต้องเข้า bet ที่3นั่นแหละครับผมสวยๆนะครับนี่นะฮะมาครับผมโอ้โห feature พิเศษเข้านะครับเรียบร้อยนะครับผมแตบเต็มหน้าจอเลยนะครับนะ นะครับผมปั่น3รอบนะฮะเพื่อนๆนะครับมา เราลดลงมาที่ bet 20 บาทนะเพื่อนๆนะครับ bet 20 บาทนะครับผมปั่นไปอีก3รอบนะฮะ1นะครับ2นะครับ3นะครับผมมาลดลงมานะครับผมที่นะครับนะ bet 10เดี๋ยว12หรือ8วะ12 บาทนะครับผม12 บาท นะครับแล้วก็ auto spin ไปเลยนะครับ50 รอบนะครับ นะก็คือวนไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะปล่อยไปเลยนะครับมาดูกันว่านะครับเทคนิคนี้นะครับผมจะสามารถปั้นกำไรได้อยู่หรือเปล่านะครับนะหลายๆคนนะครับผมนะไม่เคยแบบเล่นแบบชนะเลยนะครับวันนี้ผมก็ได้หาเทคนิคดีๆนะครับผมมาแนะนำเพื่อนๆแล้วนะครับนะเพื่อนๆนะครับผมที่แบบว่าไม่อยากพลาดเทคนิคดีๆแบบนี้นะครับนะแบบว่าการโกงสล็อตของผมนะครับผมก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด
Okay.
Subscribe นะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดกันนะครับ เอานะครับเรียบร้อยนะครับเข้า scatter เฉยนะครับ เอามาอย่างไวนะฮะปั่นแค่10 ครั้งอ่ะนะครับผม ได้ free spin แล้วนะครับผม10 รอบนะครับผม อะไรจะดีขนาดนั้นวะนะครับผม นะสูตร33นะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวผมจะกลับไปที่ bet 40 บาทกันอีกเหมือนเดิมนะครับแต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้นะครับนะยังไม่ใช่เวลานี้นะครับผมคือปล่อยไปก่อนนะฮะ มานั่นแหละครับผมสวยๆนะครับนะเมื่อเข้าโบนัสแล้วนะครับผมจะมีคูณให้ถึงคูณ2นะครับแล้วก็เมื่อแจก gem แบบ มันเข้าเต็ม feature เต็มหน้าจอนะครับผมมันก็จะเข้าคูณ10ทันทีเลยนะครับ นะ คือแบบว่าดีมากๆเกมนี้นะครับเป็นเกมที่แบบว่า เรียกได้ว่าเป็นเกมที่แบบเข้าดีมากๆเกมหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับนะเอาง่ายเลยผมชอบมากเลยนะครับผมเกมนี้นะครับนะคือแบบเล่นทีไรนะครับผมกำไรทุกทีนะครับนะไม่มีเกลือนะครับเกมนี้ไม่มีคำว่าเกลือแน่นอนนะครับนะไม่เชื่อเพื่อนๆก็ลองไปสมัครเล่นกันได้เลยนะครับตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายให้เพื่อนๆเลือกเลยนะครับนะหากใครที่ต้องการว่าอยากได้โปรโมชั่นฝาก100ได้100นะครับฝาก 1,000 ได้ 1,000 นะครับฝาก 200,000 ได้ 200,000 อะไรเงี้ยนะครับ นะหรือว่าเพื่อนๆอยากได้โปร29 บาทมีงบน้อยๆนะครับผมอยากได้100 บาทนะครับเราก็จัดมาให้แล้วนะครับนะเพื่อนๆก็ไปลองตำกันได้เลยนะครับ มารอบสุดท้ายแล้วครับผม โอเคนะครับผมจบ free spin 10 ครั้งนะครับผมไปที่นะครับ522 บาทนะครับนะถามว่าคุ้มไหมนะครับผมคุ้มดินะครับผมทุนแค่200อ่ะนะครับนะตอนนี้กำไร800กว่าบาทแล้วนะครับนะโหนะครับผมมาเดี๋ยวปิดก่อนนะครับ มาปิดแล้วนะครับผมไป มาเดี๋ยวผมจะ ไปที่ bet เท่าไหร่ดี bet 4 บาทแล้วกันนะครับผม auto spin ไป30 ครั้งนะครับผมมา เราจะไล่เป็นแบบนี้นะครับผม12 4 12เดี๋ยว4 8 12นะครับผมประมาณนี้นะครับนะเดี๋ยวถ้าใครที่แบบไม่รู้รายละเอียดนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วกันนะครับนะเพื่อนๆก็ไปลองเล่นตามกันได้เลยนะครับผม นะ มา หากใครนะครับผมที่แบบว่าดูแล้วนะครับผมไม่มีแนวทางในการเล่นนะครับผมนะทางเรานะครับผมแจกสูตรสแกนสล็อตให้ฟรีนะครับผมเพื่อนๆสมัครแล้วนะครับฝากเงินแล้วนะครับผมแค่29 บาทก็ได้นะครับผมก็รับสูตรสแกนสล็อตไปฟรีๆเลยนะครับสูตรตัวนี้ไม่ต้องเติมเครดิตก่อนนะครับสูตรตัวนี้นะครับผมไม่ต้องเติมเครดิตเลยนะครับผมเพียงแค่เพื่อนๆฝากเล่นวันละ29 29 29 30นะครับผมก็คือแบบว่าได้รับสูตรไปเลยนะครับมา bet 4 บาทนะครับผมไม่เอานะฮะ นะไม่เอา bet 4 บาทดีนะครับผมอยากได้ bet 20 40อะไรเงี้ยนะครับผมเข้า scatter อะไรเงี้ยนะครับ มา ไปฮะไปฮะ นั่นแหละค่อยๆไปนะครับผม นะค่อยๆหมุนไปนะครับผม ไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆนะ มาฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะหมดแล้วนะครับผมคือ bet 4 บาท4 บาทเราไม่สนใจนะครับนะ bet 4 บาทเราจะไม่สนใจนะครับผมคือเราอยากได้ bet เยอะๆนะครับนะเพื่อที่จะทำกำไรนะครับผม นะตอนนี้ทุนของเราถามว่าทุนของเราก็แบบว่าใส่ bet เยอะได้ไหมนะครับได้แล้วนะครับนะเยอะกว่า200ที่เราเลือกเอาเข้ามาด้วยซ้ำนะครับผมตอนแรกนะ นั่นแหละนะฮะ ฟีเจอร์พิเศษเข้านะครับผม สวยอยู่นะครับสวยอยู่ มา3รอบสุดท้ายแล้วนะเพื่อนๆ ไปต่อนะครับผมอีกรอบนึง มาหมดแล้วนะครับผม นะหมดแล้วนะฮะ ไปที่นะครับผม bet 40 บาทเลยนะครับผมข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ นะข้ามไปเลยนะครับ bet 40ครับกดไปเลยนะครับผมมาดูว่าผมจะเข้าโบนัสได้หรือเปล่านะครับผม นั่นแหละครับผมมา ไปต่อนะครับ bet 40นั่นแหละครับสวยๆครับ เฮ้ย scatter 1ตัวนะครับผมยังมีลุ้นได้นะครับมีลุ้นได้อยู่นะครับผม scatter 1ตัว เอาดีนะครับผมไหลมา ไหลต่อนั่นแหละครับสวย นั่นแหละครับผม มาอีกมาอีกนะครับผมมาอีกมาอีกนะครับผมขอต่อขอต่อ นั่นแหละครับผมไหลมาอีกนะครับผมสวยๆนะครับผมมาเรื่อยๆนะครับเข้าเรื่อยๆนั่นแหละครับผม มาขอแบบแตกยับยับนะครับผมขอแตกยับยับนะครับเต็มหน้าจออะไรอย่างนี้นะฮะ มานะครับผม246ขึ้นไปนะครับ มาครับผม scatter 2ตัวแล้วตอนนี้นะครับนั่นแหละครับผม มีโอกาสลุ้นแล้วนะครับผม bet 40 บาทนะครับเพื่อนๆนะ นั่นแหละครับผม มาโอ้โหยังครับผมยัง มาครับผมเรียบร้อยนะครับผมเข้า scatter เลยฮะ มานั่นแหละครับผม feature เข้าต่อเรื่อยๆครับนั่นแหละครับโอ้โหนะครับบอกเลยว่าเกมนี้นะครับ feature นี่แบบว่า combo ไหลดีมากเลยนะครับ นะเป็นเกมที่แบบว่า combo ไหลโคตรดีเลยนะฮะเพื่อนๆนะหากเพื่อนๆสนใจอยากเล่นนะครับผมคลิกลิงก์เข้าไปได้เลยนะครับมา free spin นะครับผม10 ครั้งนะครับผมมากดสตาร์ทไปเลยนะฮะ มาดูกันว่าผมจะได้กำไรเท่าไหร่นะครับผมรอบนี้นะครับนะทุนแค่200นะครับผมสามารถปั้นกันมาได้แบบว่า 1,800 แล้วตอนนี้นะครับได้กำไรมา 1,800 แล้วเพื่อนๆ นั่นแหละนะครับผมนะยิ่งเข้าดีก็ยิ่งดีต่อเรานะครับเพราะว่ามันติดคูณด้วยนะครับผมติดคูณ2นะครับผม นะถ้าแตกเต็มหน้าจอนี่ครับผมก็แบบว่ายาวๆเลยนะครับคูณ10เลยนะครับ มา นั่นแหละครับผม นั่นแหละนะฮะ ฟีเจอร์เข้าเรื่อยๆนะครับผมยิ่งเข้ายิ่งชอบนะครับ นั่นแหละครับผม สวยๆนะครับผม40 64นะครับ ไปกันต่อนะครับผมได้ฟีเจอร์พิเศษอีกแล้วนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเกมที่ฟีเจอร์พิเศษนี่เข้าดีมากๆเลยนะครับ นะไม่ลองไม่รู้นะครับผมนะหากเพื่อนๆไม่ลองไม่รู้แน่นอนนะครับผมต้องไปลองด้วยตนเองนะครับนะต้องไปลองด้วยตนเองนะครับผมฝากเข้ามาแค่นะครับผมนะฝากเข้ามาแค่29 บาทรับเป็น100นะครับผมเพื่อนๆก็สามารถปั่นได้แล้วนะครับเพราะว่าเกมนี้นะครับผมจะเริ่มต้นขั้นต่ำอยู่ที่1 บาทเท่านั้นนะครับผมอยากบอกเลยว่าขั้นต่ำ1 บาทนะครับผมปั่นได้100 ครั้งนะครับนะมีโอกาสชนะแน่นอนนะครับมีโอกาสเข้าแน่นอนนะครับเกมนี้นะครับนะเพื่อนๆไปลองเล่นกันได้เลยนะฮะ นั่นแหละครับผม นะหากใครที่ยังไม่รู้นะครับผมยังไม่เห็นลิงก์สมัครนะครับผมก็กดลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับนะกดลิงก์ด้านล่างเข้าไปสมัครด้วยตนเองได้เลยนะครับหากใครสมัครไม่เป็นนะครับผมก็นะครับผมนะ add ไลน์ add เข้าไปได้เลยนะครับผมจะอยู่ด้านล่างคลิปสมัครนะครับผมที่บอกว่าติดต่อรับสูตรนะครับก็คือสามารถสอบถามได้เหมือนกันนะครับผม มาเรื่อยๆครับผมเหลือ3 ครั้งนะครับผมตอนนี้ โอ้โหไปต่อได้อยู่นะครับนะคือแบบเข้าดีมากๆเลยนะเกมนี้นะครับผม นั่นแหละนะครับผมสวยๆ โอ้โหยิ่งเข้ายิ่งดีนะครับผมยิ่งเข้ายิ่งดีนะครับนะยิ่งไหลยิ่งดีเลยนะครับผมดีต่อใจนะครับผมใครๆก็ชอบนะครับเกมนี้ มานะครับผมนั่นแหละนะครับตอนนี้นะครับผมทุน200 บาทนะครับผมเกือบ 6,000 แล้วนะครับผมที่เราเล่นกันมาเนี่ยนะครับนะได้กำไรเกือบ 6,000 แล้วนะเพื่อนๆนะ มาครับผม ตัวสวีทเข้านะครับ นะฟีเจอร์ต่างๆนี่คือดีมากเลยครับผมเกมนี้ มารอบสุดท้ายแล้วนะฮะ นั่นแหละนะครับผม นั่นแหละนะครับผมมายังไม่หมดนะครับผมขอคูณ10สักรอบหนึ่งนะฮะ โอเคนะครับผมหมดแล้วนะครับผมจบไปแล้วนะครับนะ10 free spin นะครับผมจบไปที่ 4,736 บาทนะครับด้วยงบ200 บาทตอนนี้นะครับได้กำไรมาแล้วนะครับผมที่ 6,000 บาทนะครับนะหากเพื่อนๆนะครับผมที่สนใจนะครับอยากเล่นดูนะครับผมก็คลิกลิงก์ด้านล่างเข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับ นะสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมหากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์นะครับผมกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย